ช่วงอร่อยแบบตวง สนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
มาช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของ Madame Tuang ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้เคยหนักถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลค่ะ โอ้โห แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างไร ขอต้อนรับน้องนัทชนะกุลแย้มบุปผาค่ะ
สวัสดีครับพี่ตวงสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแล้วตอนนี้เหลือ
ครับ แปดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ
หายไป
เกือบเกือบห้าสิบกิโลครับผม
ตอนนี้คือหนักกี่กิโล
โอ้โหน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับ
ถามแล้วอย่าโกรธนะ
ครับ
คนหรือหมี ตอนนี้กี่โล
<laughs> ครับประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมครับ
ณ ปัจจุบัน
ตอนนี้ในรูปนี้ยังประมาณแปดสิบสี่โดยประมาณครับแต่ตอนนี้น้ำหนักแปดสิบเอ็ด
ต้องถามก่อนค่ะว่า
ครับ
กินอะไรถึงน้ำหนักขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบกิโล
ผมกินทุกอย่างได้ขวางหน้าครับชอบกินของมันของหวานของทอดและน้ำอัดลมครับในหนึ่งลังจะมีสิบสองขวดถูกไหมครับ
ค่ะ
สิบสองขวดลิตรวันหนึ่งผมกินครึ่งลังครับ
หกลิตร
ครับไม่ว่าจะเป็นทานใส่แก้วน้ำปกติหรือจะเอาไปแช่ในช่องฟรีซเพื่อออกมาเป็นน้ำแข็ง
ให้มันเป็นแบบว่าวุ้นๆ
กลับมาก็ทานเป็นไอศครีมตอนเย็นเลิกเรียนอย่างเงี้ยครับ
น้องขา
<laughs> ครับ
เริ่มอ้วนตั้งแต่เท่าไหร่เมื่อไหร่
โอ้ยตั้งแต่พูดได้เลยครับพอบอกแม่ว่าโอ้ยอันนี้อยากกินอันนั้นอยากกินแม่ก็ทำให้กินแม่ก็ซื้อมาให้กินอย่างเงี้ย
อะไรทำให้คิดว่าถึงเวลาฉันจะต้องลดน้ำหนักแล้ว มีแฟนหรือเปล่า
เอ่อมีเพื่อนที่รู้ใจดีกว่าครับ
สาวๆหรือหนุ่มๆอันนี้ต้องถามให้อ๋อสาวๆโอเค
อ๋อสาวๆครับ สาวๆครับสาวๆครับสาวๆครับ
สาวๆเนี่ยเขาเคยบอกไหมว่านัดไปลดน้ำหนักเถอะอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องสาวๆครับเพราะว่าผมมีอาการแสดงออกมาจากข้างในครับเป็นโรคเกี่ยวกับตับอ่อนอักเสบหรือว่าไขมันพอกตับพวกนี้ครับ
มันเป็นอาการยังไงคะน้อง
คือมันจะปวดท้องครับปวดตรงจุกใต้ท้องน้อยครับแล้วก็หายใจไม่ออกทรมานครับช่วงนั้นผมส่งโรงพยาบาลเนี่ยผมก็แอดมิทเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดมาช้ากว่านี้เนี่ยหรือว่าคุณยังปล่อยให้มันไกลกว่านี้เนี่ยคุณไม่ไม่มีชีวิตต่อแล้ว
กูไม่กลับแล้ว
ใช่แล้วครับ
ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
แต่วันนี้ค่ะ น้องนัทมาครัว Madame Tuang ค่ะ ขอนำเสนอให้น้องนัทนะคะ เป็นอาหารฝรั่งเศสค่ะ ชื่อว่าเมนูหอยเชลล์เครโมลาต้ากับซอสบีทรูทค่ะ ขอน้องนัทช่วย
ได้ครับ
ขูดผิวมะนาวนะคะขูดแบบนี้เราจะไม่ให้เอาเปลือกสีขาว
ได้ครับผม
เพราะว่าเปลือกสีขาวเนี่ยเขาจะขมค่ะ
อ๋อ ครับ
กระเทียมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาสับค่ะ เราจะไปต้มน้ำทิ้งสามรอบค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้ฟังผิด
<laughs>
แล้วก็มาดามไม่ได้ทำผิดค่ะ อันนี้คือฝรั่งเศสแท้ๆค่ะ เอากระเทียมใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ผิวมะนาวจากน้องนัทค่ะ
ครับ ผม
เติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะเอาไปต้มเลยค่ะ
อืมทำไมต้องสามรอบอะครับ
ถ้าเราไปต้มแล้วล้างน้ำทิ้งสามรอบ เราจะได้ความหอมละมุนค่ะ ไม่ฉุนกึก เพราะว่าอาหารฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีเครื่องปรุงรสเหมือนของบ้านเรา
ผม ใช่ครับใช่
แต่จะมาจากรสชาติแท้ๆดั้งเดิมของวัตถุดิบนั้นๆ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วค่ะ แล้วเราก็จะกรองค่ะ เราก็เทกลับมาใใส่น้ำค่ะ ต้มแบบนี้รอบที่สองและในส่วนของซอสบีทรูทค่ะ
ต้มใหม่
ก็คือหัวบีทรูทค่ะคุณผู้ชม เราก็ปอกเปลือกเขาค่ะ เราก็จะเอาวงแหวนนี้ตัดให้เป็นวงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ slice ให้เป็นแผ่นๆ แล้วก็จะไปต้มแป๊บเดียวค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะ เราจะเอาไปคั้นน้ำออกมาเป็นน้ำบีทรูท
คั้นเป็นน้ำอืม
เราจะต้มแล้วก็เคี่ยวเขาไปแป๊บหนึ่งเราจะใส่น้ำส้มสายชูหมักค่ะ เดือดแล้วค่ะ
อืม
รอบที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิม ใส่น้ำต้มรอบที่สามค่ะตอนนี้มะนาวกับกระเทียมครบสามรอบแล้วค่ะ เราลดความร้อนลง ทีนี้เราจะทำเครโมลาต้าค่ะ น้องนัท
ครับผม
เราก็จะเอาเนยใส่ลงไป แล้วก็อันนี้ที่เราเตรียมไว้
ที่เราต้มไว้อา
อุ๊ยผักชี พาสเล่
ครับ
ชีส เรียกว่า พามิจาโน เรกจาโนค่ะ
ครับ อา
ตอนนี้เนยของเราได้แล้วซอสบีทรูทของเราค่ะน้องนัท
ครับ
เราจะต้องใส่น้ำผึ้งค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้องนัทบีบมะนาวลงไปเลย
ได้เลยครับ
ก็ใส่เนยเย็นลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลย เราก็ตีให้ละลายเข้ากันแบบนี้ เราก็จะใส่บีทรูทตรงนี้ลงไปเลย
ครับผม
โอเค เราก็จะพักเขาไว้แบบนี้ค่ะ
แล้ว ครับผม
เราก็จะเอาเนยนี่ค่ะ ที่เราเตรียมไว้มาใส่กระดาษไข
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะเอารีด อันนี้คือความเนี้ยบของอาหารฝรั่งเศส
อืม
เราก็จะรีดเขาแบบนี้ ให้เขาเป็นแผ่นบางเสมอกันค่ะ ฝากไปใส่ตู้เย็นช่องแข็งเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
น้องนัทคะ
ครับผมมาแล้วครับ
เป็นไง
นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับผม
เราเก็บไว้นานประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
เจ้าเนยนี่เห็นไหมเซ็ตตัวแข็งกระดกปกหอยเชลล์ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดค่ะ เราจะตัดไอ้เจ้าเนยนี้ค่ะ ให้ออกเป็นแผ่นๆเอาละค่ะตอนนี้หอยเชลล์ขอพี่ตวงใส่เกลือเล็กน้อย
ครับ เพื่อเพิ่มรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาเนยของเราวางไว้บนข้างบนนี่แหละค่ะ
ว้าว เรียบร้อยครับ
เราจะไปอบค่ะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ประมาณสี่นาทีค่ะ
ครับผม
ช่วงที่รอหอยนะคะเราจะมาจัดเตรียมไว้เลยค่ะอันนี้ก็คือบีทรูท
ครับผม อ๋อ ก็เอามาจัดใส่เปลือกหอยแบบนี้
เราก็วางลงไปบนหอย
วางลงไปบน โอ้โห
ปึ๊บ
กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ทั้งเนย ทั้งชีส
มาแล้วค่ะ
ครับผม
หอยเชลล์ เครโมลาต้า butter กับ
อืม Cremolata butter ครับ
บีทรูทซอส
ครับผม
พี่ขออนุญาตเสิร์ฟน้องก่อนนะคะค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อื้อหือ คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องพูดอะไรดีกว่า รู้ว่ามันหอมแล้วมันอร่อยมากจริงๆครับ
อืม ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ น้ำทับทิมกับบลูเบอร์รี่ น้ำผลไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชบาค่ะ
แต่รสชาติของกระเทียมกับผิวของมะนาวที่เรานำไปต้มเนี่ย
มะนาว
ตอนนี้มีกลิ่นอ่อนๆ อย่างที่พี่ตวงบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ คือกลิ่นของเขาเนี่ยกำลังอบอวลอยู่ในความที่พอดี
รสผู้ดีผู้ดี
ใช่ครับ
ถามน้องนัทว่าถ้าใครจะคิดลดน้ำหนักเนี่ยต้องเริ่มต้นอย่างไรคะ
เริ่มต้นของการลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญอยู่ที่ใจครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนทัศนคติในความคิดของตัวเองในการใช้ชีวิตแต่ละวัน
น้องนัทใช้เมนูอะไรในการที่ลดน้ำหนัก
อืม ชอบทานเป็นปลาครับผมเป็นคนที่ชอบทานผักมากกินยังไงก็ได้ให้เรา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 รู้สึกว่าเรามีผักอยู่ในอยู่ในเมนูนั้นตลอดอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเมนูที่ประจำของผม
อืม พอลดน้ำหนักเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยไหม
เฮ้ยเปลี่ยนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจบุคลิกภาพซึ่งเมื่อก่อนนี้ครับต้องบอกว่าผมอ้วนๆเนี่ยผมก็จะอยู่แต่นอกคอมพิวเตอร์จะเก็บตัวผมก็จะไม่ค่อยพบปะพูดจากับใครเหมือนกับคนขี้อายก็นอนอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ทานอย่างเดียวพอเราผอมปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหรือว่าเราจะมีการพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้น
อืม การที่ลดความอ้วนเนี่ยมาดามบอกเลยว่ามันไม่ใช่มาแค่รูปร่างหน้าตาที่ดีมันยังไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพ
สุขภาพใช่ครับ
ที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็ต้องขอถามค่ะน้องนัทว่าเมนูวันนี้ค่ะหอยเชลล์เครโมลาต้ากับซอสบีทรูทวันนี้ค่ะมัน
ใช่ครับ ครับ ครับ อืม
work หรือไม่ work คะ
ต้องบอกว่า work ยิ่งกว่า work เลยครับ work มากๆฮะเมนูนี้สุดยอดมากครับ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะพี่ตวงขอมอบของฝากค่ะน้องนัทจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศคิงเซล่าน้ำยาเช็ดกระจกคิงเซล่าแล้วก็ครีมขจัดคราบ
ครับ อ๋อครับ ครับผม
Clean Easy ของคิงเซล่าค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น้องนัทค่ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยน้องนัทมีผลงานอะไรอีกไหมคะ
ก็จริงๆใกล้ๆนี้จะมีงานละครแล้วครับผมเรื่องน้ำใสใจจริงยังไงก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
เป็นพระเอกปะ
อ๋อเป็นบทคุณหมอครับอยู่ในในเรื่องฮะ
โอ้ย คุณหมอหล่อขนาดนี้คนไข้ตึมแน่แล้วค่ะ
<laughs> ครับผม
แล้ววันนี้ค่ะขอขอบคุณน้องนัทชยากุลแย้มบุภานะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะและรอแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับเมนูข้าวอบเผือกค่ะ
ขอบคุณครับ
เตรียมพบกับ การทุ่มเทหัวใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด กับการเดินตามความฝัน เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งโลกอาหาร สัมผัสพร้อมกันสิงหาคมนี้ทองหล่อ สิบเอ็ด โรสแมรี่ by Madame Tuang
Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก